สวัสดีค่ะ
สิค่ะ
อุ้ยเด็กคนนี้ร้อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ร้อน
ร้อนไหมคะเนี่ย
ไม่ร้อน
วันนี้ไม่นอนตอนบ่ายเหรอครับวันนี้ ตอนบ่ายไม่นอนเหรอครับวันนี้
นอน
นี่เวลา บ่ายสองสิบนาที ไม่นอนเหรอครับวันนี้ตอนบ่าย หืม ไม่นอนนอนตอนเช้าแล้วค่ะหนึ่งชั่วโมงเนาะ วันนี้ตอนบ่ายทำไมถึงไม่นอนครับวันนี้
นอน
ฮะจะมีใครมาที่บ้านหรือเปล่า
ช่าง
ช่างช่างมาทำอะไร
ช่างติดแอร์
ติดแอร์ให้ใครอ่ะ
ติดแอร์น้อย
ติดแอร์ให้น้อง
น้อย
Power น้อง Power ร้อนค่ะ
ค่ะ
ใครสั่งใครสั่งแอร์มาให้
ป้าจะสั่ง ให้
เอ๊ะป้าจ๋าสั่งให้ Power โอ้อิจฉา อิจฉา ให้พ่อนอนห้องแอร์ด้วยไหม
ให้พน้องแอร์ด้วย
โอ้จริงนะ พ่อจะนอนรีบรีบนอนตั้งแต่หัวค่ำเลยเย็นเนี่ย
คำ
เนาะรีบนอนดีกว่าเปิดแอร์ใหม่ๆเนาะช่างยังไม่มาติดเลยค่ะเนี่ย นัดไว้บ่ายสองนะคะ เวลาเวลาคนไทยนะครับผม นัดบ่ายสองนี่บ่ายสอง สิบสองนาทีแล้วนะเนี่ย ยังไม่ไม่ถึงเลยนะครับยังไม่โทรมาเลยนะเนี่ย จะได้นอนไหมเนาะห้องแอร์เนี่ย เลยเวลานัดแล้วเนี่ยเนาะ
ต้อง ต้องต้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายรูปด้วยเหรอ
คนเถอะ
นี่เกี่ยวอะไรกับถ่ายรูปถ่ายรูปฟ้องเลยว่าว่า ไม่มาไม่ตรงตามเวลานัดอย่างนี้เหรอคะ <laughs> น้อง Power เจอปัญหานะครับผม
ว่าจะตัด
เจอปัญหามีผื่นค่ะผื่นขึ้นตามตัวตาม หน้าผากนะคะเยอะเลยค่ะน่าจะเป็นเพราะความร้อนนะคะแล้วก็กินข้าวน้อยมากนะคะ ไม่ยอมกินข้าวเลยนะคะ ข้าวกินข้าวน้อยมากเลยผื่นได้ขึ้นเยอะเลยค่ะภูมิคุ้มกันเลยต่ำหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เนาะต่อไปต้องกินข้าวเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ นั่นผื่นอยู่ตรงหน้าผากนะครับดูนะครับนี่ นี่ Power เห็นไหม เห็นผื่นไหมคะเนี่ยขึ้นตรงหน้าผากนะคะ
เห็น เห็น
เยอะเลยนะคะ
ได้เลย
อืมหน้าผากยิ่งเล็กๆอยู่เนี่ยฮะผื่นยิ่งมาขึ้นอีกเนาะ <laughs> วันนี้ใส่ชุดอะไรคะเนี่ย
ใส่ ชุด โอนาอู
ฮะ
ใส่ ใส่ชุดโอนาอู
อูนะอูคืออะไรอ่ะ ใส่ชุดอูนะอู อูนะอู <laughs>
โอ้ยฉันจะตัวหน้าอู
คืออะไรอ่ะชุดเนี้ย อูนะอู <laughs>
โอ้ยฉันจะตัวหน้าอู
โอ้ยอูนะอู อูนะอู ชุดอะไรไม่รู้อูนะอู แล้วแต่จะคิดไปนะเนาะเด็กน้อยเนาะ
โน่โน่
ตอนเที่ยงได้กินข้าวกับอะไรคะเนี่ย
กินข้าวกับผัก
ผัก
ผัก
ผักอะไรคะ
ผัก ผัก ผักคาเชลัม
ผักคาเซรั่ม
เชลัม
ผักคาเซรั่ม <laughs> อันนี้เพิ่งคิดออกเมื่อกี้หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ
ผักคาเซรั่ม
คาเชลัม
เห็นกินแต่กระถินไม่ใช่เหรอ ผักกระถิน
ปกติช่วยระบาล
กับ กับกินต้นหอมด้วย เด็กอะไรไม่รู้กินต้นหอมด้วยนะคะเนี่ย
คนค่ะ
เห็นเขากินอะไรก็กินตามเขา แล้วกินอะไรอีก กินไข่ดาว
กินข้าวเต้า
กินอะไรอีกคะ
กินซอส
กินซอสด้วยกินปูอะไรนะ
ซอสด้วย
ปูอะไรอีก
บูอัด
ปูอัดทอด
ทอด
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แต่ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะตามเคยค่ะ
นะคะ ค่ะ
เมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
เมื่อเช้ากินข้าวเยอะอยู่เนาะ เมื่อเช้าเนี่ยเนาะ
น้องสาว
กินข้าวอย่างเดียวเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เจอน้ำสาว
<laughs> เช้ากินข้าวอย่างเดียวเลย กินข้าวกับ
เดียว
กับ กับแตง <laughs> รอช่างมาติดแอร์น้อง
แป้ง
Power นะคะเนี่ย เนี่ยขอบคุณเลยที่ใคร ใครซื้อแอร์ให้ ขอบคุณ ขอบคุณใครนะ
ขอบ ขอบคุณป้าจ๋า
ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บป้าจ๋า
จุ๊จุ๊
จุ๊บจุ๊บป้าจ๋า เอายังค่ะ ยังค่ะ ขอ
จุ๊จุ๊
ขอบคุณเฉยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเสียครับ
<laughs> โอ้ดีใจจะได้นอนห้องแอร์แล้วเนี่ยวันนี้
ให้ได้ในห้องแอร์
ประสบปัญหานะครับช่วงนี้ ไม่ได้กลับกรุงเทพเลยนะครับ <laughs> เคอร์ฟิวนะครับกรุงเทพ
ห้องกรุงเทพ
<laughs> ใครก็กลัวนะครับกรุงเทพโควิดเยอะมากนะครับ
เยี่ยมมัน
ตอนนี้อยู่บ้านตาไปก่อน
อาตไปก่อน
อยู่บ้านตาก็มีปัญหาเด็กน้อยขี้ร้อน
ที่ร้อน
ใช่ เห็นตรงนี้ขี้ร้อน
ที่ร้อน
แล้วก็ เด็กน้อยเล่นอย่างเดียวนะคะ ไม่สนใจกินข้าว
ทิ้งค่ะ
มีที่วิ่งเล่นเยอะ จะเล่นอย่างเดียวเลย ใช่ไหม จะไม่ยอมกินข้าวเลย
กิน
เออ ไม่ตั้งใจกินข้าว ตั้งใจเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
สิค่ะ
มีสิบล้อให้ดูทุกวันวิ่งดูแต่สิบล้อใช่ไหม
สิบล้อ
สิบล้อทำทำอะไรให้ดูคะ
สิบสิบล้อ
ทำอะไรให้ดู
ดูน้อง Power
สิบล้อดูน้อง Power ทำไมแก้มมาชนกันอย่างนี้ <laughs>
สิบสิบ วัน วันนี้ลุงมูน
วันนี้ลุงมน
ลุงมูน
ลุงมนน้ำโชว์หรือเปล่า
วันนี้ วันนี้ใต้ตามชูเลย
ไม่ได้น้ำโชว์เลย
ชูเลย
อยู่สุรินทร์ร้อนมากนะครับช่วงนี้ผมมา ร้อนมาสองสามวันแล้ว ร้อนแบบ โอ้ ร้อนแบบออกร้อนตามมือตามหน้าเลยนะครับร้อนมาก
จะ ร้อนมาก
สุดๆเลยนะครับ
จิเลยนะครับ
ได้ยินข่าวว่ามีพายุเข้าทางภาคภาคใต้นะครับ
หาว่านะคะ ภาคใต้
เลยร้อนมาถึงแถวสุรินทร์
เราถึงสุรินทร์
น้อง Power เหงื่อออกตลอดเวลานะครับนี่ตามชานจมูก
จมูก
เปียกตลอดนะครับนี่เช็ดออกแล้วก็เปียกเหมือนเดิมเช็ดออกแล้วก็เปียก เด็กขี้ร้อนนะคะคนนี้
ที่ร้อน
จ้า ขี้ร้อนมากเลย
ที่ร้อนมาก
อยู่ว่างๆทำอะไรบ้างคะอยู่สุรินทร์ Power
อยู่อยู่
ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ดับพัดลม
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 ตากพัดลม
ดับพัดลม
หรือดับพัดลม
ดับพัดลม
<laughs> เมื่อวานเมื่อวานทำอะไรนะคะวานเนี่ย เมื่อวานเมื่อวานทำอะไรพัดลมครับเมื่อวานเนี่ย
มาวันพัดลมพัง
<laughs> ทำพัดลมพังไปหนึ่งเครื่องนะครับ เอาอะไรไปแหย่ใบพัดลมหักหมดนะครับเมื่อวานเนี่ยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรตา ตาซื้อมาใหม่แล้วตาซื้อ ตาเอาใบพัดใหม่มาใส่แล้ว เสียใจหรือเปล่าคะเนี่ยทำพัดลมพัง
เสียเสียใจ
เสียใจค่ะ <laughs> ดีแล้วไม่กระเด็นเข้าลูกตาเนาะ เข้าหน้าเข้าอะไรมันกระเด็นมันหักอ่ะดีไม่กระเด็นใส่ไม่บาด จะทำอีกไหม
ที่ทำไม่
ทำอีกไหมคะทำพัดลมพังโอ้เก่งจังเลยเนี่ย ไม่ดีเนาะทำพังเนาะ ตาต้องไปหาอันใหม่มาเปลี่ยนอีก เย็นนี้กินข้าวกับอะไรดีคะเย็นนี้
กินข้าวกับแตกับตัว
แตงกับถั่วอีกแล้วไม่เบื่อเลยเหรอ
เดี๋ยว
กินข้าวเยอะไหมคะเย็นนี้จะกินข้าวเยอะ
กินกินกินข้าวเยอะ
แล้วก็รีบนอนตั้งหัวค่ำเนาะวันนี้เนาะ
ทำ
ดูซิช่างแอร์เนี่ยไม่ ยังไม่มาเลยเนี่ย
อะไร
ไม่รู้ช่างแอร์ในตำนานเนาะ
งานหรือเปล่า
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะจะได้นอนห้องแอร์เย็นนี้
ติ้น คนแดง
อืม ติดแอร์ปุ๊บฝนคงไม่ตกปั๊บนะครับวันนี้ เอามีอะไรมาอวด เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็จะฉีดลูกโต
โอ้ยไม่มาไม่ลงไม่ลงมันร้อนค่ะมันร้อนแล้วหน้าไม่สวยค่ะดูหน้าไม่สวยแล้วเหงื่อออก เหงื่อออกแล้วหน้าไม่สวยนะ หน้าไม่สวยนะ
ก็จะกินน้ำ
จะกินน้ำ โอ้จะกินน้ำเหรอ ถ้างั้นลาแฟนคลับก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะค่อยไปกินน้ำเนาะ ดีไหม
กินน้ำสู
กินน้ำชูอ่ะไปไปไปแล้วไปแล้ว เราไปเอามาไป โชว์ โชว์อย่างเดียว มีอะไรก็โชว์นี่ก็โชว์อย่างเดียว ไม่เห็นเลยค่ะเนี่ย มองไม่เห็นน้อง Power กินน้ำเลยค่ะ โอ้ กินน้ำบ้วนปากด้วยนะคะฟันจะได้สะอาดใช่ไหม <laughs> เอานั่งมัน กินน้ำบ้วนปากด้วยนะคะ <laughs> ปกติเราบ้วนปากแล้วเราต้องบ้วนออกไม่ใช่เหรอลูกอันนี้บ้วนปากแล้วกลืนเลยนะคะ โอ้ฟันสะอาดนะคะเนี่ย <laughs> กินน้ำยังไงเนี่ยหกมาถึงนี่ นี่ตรงนี้เลยเนี่ย ง่วงนอนไหมคะเนี่ย
ยัง
ยังค่ะพูดเพราะๆแล้ว
ยังค่ะ
เออ
โอเจต่อชิโซ
หนูถ้างั้นล่ำลาดีกว่าไปแล้วสิบนาทีแล้วลูกแล้ว มาสวัสดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยต่อจิ๊กซอว์แล้ว นี่สิบนาทีแต่แบตพ่อจะหมดแล้วเนี่ย memory พ่อจะเต็มแล้วค่ะ มาแล้ว ถ้างั้นพ่อล่ำลาก่อนนะอ่ะมาล่ำลากันแล้วกันแล้วมาแล้ว มาสวัสดีมาฝากช่องก่อนแล้วฝากช่องน้อง Power ก่อน
ช่องน้องโพ
อ่าอย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe
กดไลค์
กด subscribe
กดไลค์
ให้น้องโพช่วยด้วยนะคะ
อ่า
แชร์น้องโพช่วยด้วยนะคะ
อ่าน้องพลว่าน้อง
ขอบคุณค่ะ
Power ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็สวัสดีสวยๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ